ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนครับอ่ามาพบกันในรายวิชาพลศึกษานะครับวันนี้นะครับยังอยู่ในเกี่ยวกับ กีฬาฟุตบอลอยู่นะครับอ่าหัวข้อวันนี้นะครับหัวข้อที่ เกี่ยวกับการเล่นที่ผิดกติกาและประพฤติผิดนะครับการเล่นที่ผิดกติกาและประพฤติผิดเนี่ยนะครับ อยู่ในกติกาข้อที่สิบสองนะครับกติกาฟุตบอลนะครับมีทั้งหมดสิบเจ็ดข้อนะครับการนำผิดกติกาเนี่ยหรือว่าการเล่นที่ผิดกติกาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับหลักๆจะมีอยู่เจ็ดข้อนะครับอ่าเขาบอกว่าถ้าเรากระทำผิดข้อใดข้อหนึ่งนะครับในเจ็ดข้อนี้นะครับ ผู้ตัดสินนะครับจะพิจารณานะครับว่า เราเนี่ยขาดความระมัดระวังยั้งคิดหรือเปล่านะครับหรือเราไม่ได้ไตร่ตรองนะครับหรือเราเนี่ยนะครับใช้กำลังเกินกว่าเหตุ นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เจ็ดข้อนี้จะมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งได้แก่การเตะนะครับเขาบอกว่าเตะหรือพยายามเตะคู่ต่อสู้นะครับอ่านะครับ สองขัดขาหรือพยายามขัดขาคู่ต่อสู้นะครับอ่า สาม กระโดดเข้าใส่คู่ต่อสู้ สี่นะครับชนคู่ต่อสู้นะครับ ห้าทำร้ายนะครับหรือพยายามทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับ อ่าหกเนี่ยผลักคู่ต่อสู้นะครับเจ็ด สกัดกั้นคู่ต่อสู้นะครับอ่าอย่างที่ครูเคยได้บอกนะครับกีฬาฟุตบอลนะครับใช้ขาเล่นใช่ไหมต้องมีการเตะ ต้องมีการสไลด์ต้องมีการขัดขาต้องมีการชนกันต่างๆนะครับ เจ็ดข้อนี้นะครับที่ครูบอกเนี่ยหนึ่งเตะสองขัดขาสามกระโดดสี่ชนห้าทำร้ายหกผลักเจ็ดสกัดกั้นเนี่ย เจ็ดข้อนี้ถ้าเราทำผิดข้อใดข้อหนึ่งนะครับเป็นการเล่นที่ผิดกติกาแล้วเราจะเสียโทษโดยตรงอ่าเสียโทษโดยตรงก็คือหรือเสียฟาวล์นะครับอ่าภาษาอังกฤษก็ศัพท์ฟุตบอลก็ direct free kick นะครับเราจะเสียฟาวล์ให้ฝั่งตรงข้ามเนาะ นะครับ เพิ่มเติมนะครับในเจ็ดข้อนี้นะครับ ผู้ตัดสินเนี่ย จะลงโทษเราได้ สามอย่างนะครับก็คือหนึ่งนะครับเป็นการเตือนนะครับเตือนเพื่อที่ว่าเราจะ อย่าเล่นผิดกติกาเอออย่าเตะอย่าขัดขาอีกนะครับอาจจะไม่โดนใบเหลืองใบแดงเนาะอ่าอย่างที่สองนะครับที่จะลงโทษก็คืออ่า โดนใบเหลืองนะผู้ตัดสินคาดโทษด้วยใบเหลืองนะครับ อ่าเป็นการ เจตนาเตะ ใช่ไหมครับการลงโทษที่สามก็คือ ใบแดงนะใบแดงไปไหนครับนักเรียน อ่าออกจากสนามนะครับอ่าเขาบอกว่าใบแดงเนี่ยครับเป็นการใช้กำลังเกินกว่าเหตุในเจ็ดข้อนี้นะครับไม่ว่านักเรียนจะเตะขัดขากระโดดชนทำร้ายผลักสกัดกั้นเนี่ยนะครับ นักเรียนจะโดนผู้ตัดสินลงโทษเนี่ยจะมีอยู่สามอย่างเนาะหนึ่งเราอาจจะโดนแค่เตือนสองอาจจะโดนแค่อ่าใบเหลืองนะครับหรือสามเนี่ย ในเจ็ดข้อเนี่ยถ้าเรากระทำเกินกว่าเหตุเนี่ย อาจจะโดนใบแดงได้นะครับอ่าวันนี้นะครับการเล่นที่ผิดกติกาและประพฤติผิดนะครับก็มีอยู่เจ็ดข้อหลักๆนะครับอยากให้พวกเราได้เข้าใจเนาะนะครับในเกมกีฬาฟุตบอลนะครับว่าถ้าเราทำผิดกติกาแล้ว เราเนี่ยจะโดนผู้ตัดสินลงโทษยังไงนะครับเพราะงั้นสิ่งสำคัญเลยนะครับฝากพวกเราไว้เกมกีฬาฟุตบอลเนี่ยมีการทำฟาวล์กันอยู่แล้วนะครับ แต่ผู้ตัดสินเนี่ยจะดูว่าเราเจตนานะครับ เราขาดความระมัดระวังหรือเปล่าครับหรือเราเนี่ย เจตนาใช้ความรุนแรงในเจ็ดข้อนี้เนี่ยนะครับผู้ตัดสินก็จะพิจารณานะครับว่าเราเนี่ย อาจจะโดนแค่เตือนนะครับหรืออาจจะโดนใบเหลืองนะครับหรือเราอาจจะโดนใบแดงได้สุดท้ายนะครับ ทบทวนใหม่เนาะเจ็ดข้อนะครับที่เราจะโดนโทษโดยตรงมีอะไรนะครับหนึ่ง เตะหรือพยายามเตะคู่ต่อสู้นะครับอ่าสอง นะครับขัดขาหรือพยายามขัดขาคู่ต่อสู้นะครับอ่า สามนะครับก็คือกระโดดเข้าใส่คู่ต่อสู้นะครับสี่นะครับ ชนคู่ต่อสู้เลยใช่ไหมอ่า ห้านะครับก็คือทำร้ายนะครับหรือพยายามทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับอ่าข้อที่ห้าเนี่ยถ้าเราทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับก็คือมีโอกาสโดน อ่าใบแดงโดยตรงแน่นอนนะครับอ่าข้อห้านะทำร้ายหรือพยายามทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับหกผลักคู่ต่อสู้เจ็ดสกัดกั้นคู่ต่อสู้นะครับอ่าทั้งหมดนี้มีเจ็ดข้อนะครับสำหรับโทษโดยตรงนะครับเป็นการเล่นที่ผิดกติกาและประพฤติผิดกติกาเนาะนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ในหัวข้อการเล่นที่ผิดกติกาและประพฤติผิดกติกาเท่านี้นะครับขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณครับ